เกิดมาต้นทุนไม่เท่ากันทำยังไงดี หลายคนกำลังบ่นเรื่องนี้ใช่ไหมคะ แล้วคุณก็ไปมองคนสำเร็จว่าคนนี้ก็ดีสิมีต้นทุนมาก่อน คนนี้บ้านก็มีมาเยอะ คนนั้นก็มีเรื่องนี้เรื่องนั้นมา แต่คุณกลับมองว่าคุณไม่มีต้นทุนอะไรเลย ไม่มีแต้มต่ออะไรกับสังคมใบนี้เลย จริงๆแล้วมันไม่ได้อยู่ที่ว่าต้นทุนมากหรือต้นทุนน้อยนะคะ มันไม่ได้อยู่ที่ว่าเกิดมาแล้วคุณมีเท่าไหร่ แต่มันอยู่ที่ว่าคุณใช้ต้นทุนที่คุณมีให้มีประโยชน์ได้มากแค่ไหนนะคะ ถ้าคุณมองจริงๆนะคะ บนโลกใบนี้คุณจะเห็นเลยว่าคนที่ต้นทุนน้อย แต่เขาประสบความสำเร็จมีเยอะมาก เพราะฉะนั้นคุณอย่ามัวแต่แค่บ่นว่าคุณไม่มีต้นทุน คุณควรจะกลับไปมองว่าไอ้ต้นทุนที่คุณมีอยู่อ่ะ คุณจะเอาไปเติมหรือไปเพิ่มอะไรให้มันสร้างมูลค่าเพิ่มขึ้นมาได้อีกได้อีกได้อีกจริงไหมคะ เพราะฉะนั้นอย่าไปมองแค่ว่าคุณมีน้อย แต่มองว่าคุณน่ะมีแล้วคุณเอาไปใช้ประโยชน์ได้เต็มที่หรือยัง มันไม่ได้ขึ้นอยู่กับการที่เกิดมาแล้วบ้านรวยแค่ไหน แต่มันขึ้นอยู่กับการที่คุณใช้สิ่งที่คุณมีให้เต็มประสิทธิภาพแล้วหรือยังต่างหาก และเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่นะคะ คลิปนี้ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย